ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดวงผีบอกในเดือนสิงหาคม 2568 ดวงผีบอกนี้เป็นดวงของคุณที่เกิดราศีมีน แต่ก่อนจะไปฟังกัน ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเรื่องช่องผีลี้ลับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เรื่องผีลี้ลับจะนำมาฝากกันต่อไป บอกไว้ก่อนว่าดวงนี้เป็นดวงรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอให้คุณฟังแล้วนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณอีกที เดือนสิงหาคมนี้ ใครที่เกิดในราศีมีน มักจะมีความรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆ เพราะฟังข่าวต่างๆแล้วหดหู่ ไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากสุงสิงกับใครมากนัก หรือแม้แต่กระทั่งบางคน ไม่ได้อยากอยู่คนเดียว แต่ก็จะมีเหตุต้องห่างไกล หรือไม่ได้เข้าสังคมแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่อย่ากังวล ผีบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการอยู่คนเดียว ก็ขอให้คุณใช้เวลาในช่วงนี้ ทบทวนเป้าหมายชีวิตของตัวเอง ลองตั้งเป้าอนาคตสั้นๆ ที่เป็นเป้าหมายใหม่ๆ หรือหาที่พักร่างกาย พักจิตใจให้สงบ เพราะจะเป็นช่วงที่เติมพลังใจ และเติมพลังชีวิตได้ดีมากๆ เพราะว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึกอึดอัด อย่างที่บอกว่าคุณไม่อยากทำอะไร เพราะว่าเรื่องงานก็ต้องร่วมงานกับคนมากมาย ซึ่งบางคนที่คุณไปทำงานด้วยแล้ว ไม่รู้สึกสะดวกใจ หรือไม่สบายใจที่จะต้องไปทำงานร่วมกับเขา เพราะเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องบางคน ชอบโยนภาระมาให้คุณ ผีเตือนว่าคุณต้องตั้งสติ และใช้ความอดทน อย่าไปชักสีหน้า อย่าไปนินทา หรือตอบโต้กลับด้วยวาจา ให้คุณอยู่นิ่งๆ และวางตัวให้เหมาะสม เลือกทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วมันจะผ่านพ้นไปอย่างไม่ช้า โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าที่ชอบจู้จี้จุกจิก หรือนำข้อมูลผิดๆมาให้คุณทำงาน ทำแล้วคลาดเคลื่อน ยิ่งถ้าเป็นเรื่องตัวเลข ข้อมูล หรือเรื่องเงิน ผีบอกว่าเวลาเขาให้ข้อมูลมา ให้คุณนำมาตรวจสอบให้ละเอียดเองอีกที หรือถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง ให้ลงมือทำเอง อย่าฝากเพื่อน หรืออย่าฝากลูกน้องทำ จะปลอดภัยกว่า แล้วสิ่งที่คุณต้องเหนื่อย ที่ต้องมาตรวจสอบ หรือทำเองเพิ่ม มันจะเห็นผลในวันหน้า เพราะว่างานของคุณจะผิดพลาดน้อยลง เพราะความละเอียดรอบคอบ หรือความขยันของคุณนี่แหละ หัวหน้าหรือลูกค้าจะมองเห็นความทุ่มเท ยิ่งคุณละเอียดพัฒนามากเท่าไหร่ รายได้ก็จะสูงตามมาด้วย นอกจากนั้นด้วยความขยันและความละเอียดเป็นพิเศษของคุณ ก็อาจจะมีลูกค้า หรือเพื่อนร่วมงานอื่นๆนำงานที่ท้าทายเป็นงานพิเศษมาให้ ซึ่งจะนำไปสู่ค่าตอบแทนที่ดีมากๆในอนาคตได้ ขอแค่อย่าหมดกำลังใจ ยิ่งตอนนี้คุณทำงานละเอียดเท่าไหร่ หรือต้องไปทำงานแทนคนอื่น ทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนมากเท่าไหร่ มันจะสะสมองค์ความรู้ของคุณ และทำให้คุณทำเป็นทุกอย่าง และอนาคตจะดีแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรัก คนที่โสดอยู่ น่าจะแอบชอบใครอยู่เงียบๆ หรือมีคนเข้ามาเงียบๆ มาชอบคุณอยู่ แต่เขาก็เงียบเหมือนกัน ไม่กล้าบอก ก็เลยดูคลุมเครือไปหมด เพราะไม่มีใครชัดเจนเลยสักคน ต่างคนต่างรอดูท่าทีจากอีกฝ่าย ก็ขอให้ดูๆไปก่อน เพราะทุกอย่างยังไม่แน่นอน ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว ก็ควรใช้ความเข้าใจมากกว่าคำพูด ถ้ามีปัญหากัน บางครั้งความเงียบก็จะช่วยลดปัญหาได้ดีกว่าการไปอธิบาย แล้วอย่างที่ผีบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่า ช่วงนี้คุณต้องทำงานเยอะมาก ทั้งงานตัวเอง ทั้งงานของคนอื่น ก็อย่าลืมเหลือเวลามาให้คู่รักครอบครัวบ้าง หมั่นใส่ใจเขาสม่ำเสมอ อย่าเถียงถ้ามีปัญหา ก็จะช่วยบรรเทาเรื่องของการไม่มีเวลา แล้วก็ปัญหาที่มีอยู่ได้ และไม่ว่าคุณจะอยากปลีกวิเวกแค่ไหน ใครที่มีครอบครัวแล้ว ก็อย่าทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวไปด้วย แล้วก็ขอให้คุณอดทน เพราะเส้นทางนี้จะนำคุณไปสู่ความมั่นคงในอนาคตอย่างแน่นอน ขอให้คุณเชื่อมั่นตัวเอง และให้เวลาให้จิตใจและร่างกายของตัวเอง ได้พักผ่อนกับครอบครัวบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามดวงผีบอกในคลิปถัดๆไป เพื่อที่จะไม่พลาดดวงดีๆในทุกๆเดือน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณโชคดี มีแต่พลังบวกจากดวงผีบอก